สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
แต่สุดท้ายพวกคุณก็มาโยนความผิดให้ดร.ทักษิณเนี่ย มันก็เห็นชัดอยู่แล้วครับ แค่นี้คุณคิดไม่ได้เหรอ ถามว่าไอ้สิทธิเสรีภาพเขาอะไม่ต้องมาติดคุกด้วยซ้ำไปเพราะการกระทำเนี่ยโดยคณะรัฐประหารเนี่ยนิรโทษกรรมตัวเองได้ ก็วันนี้นะครับอยากจะมาพูดถึงเรื่องของ กลุ่มคน ที่ไม่พอใจกับการที่ดร.ทักษิณได้รับอำนวยความสะดวกกรณีที่ถูกกล่าวหาแล้วต้องติดคุก นะครับบางคนก็บอกว่าเป็นนักโทษเทวดาเป็นอะไรต่างๆนานาแล้วแต่จะสรรหาเพื่อสร้างวาทกรรมว่างั้นเถอะ เราต้องมาเข้าใจกันก่อนนะครับโดยบริบทเนี่ยประชาชนบางคนก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอ้คนพวกนี้ก็แซะอย่างเดียว แซะว่าโอ๊ยทำไมเป็นนักโทษเทวดาทำไมไม่เท่าเทียมทำไมไม่ยอมมาติดคุกทำไมยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่ นะครับไปเฝ้าที่โรงพยาบาลตำรวจไอ้พวกคปท.นักศึกษาประชาชนอะไรของมันนั่นแหละผมก็ไม่เข้าใจนะกับไอ้คนพวกเนี้ย แล้วก็ตรรกะแบบ ตรรกะเหมือนกับตะเข็บเดียวอะตรรกะกูไม่สนกูจะเอาผิดให้ได้ แต่ไม่ไปดูเหตุผลไงคือประชาชนส่วนใหญ่เขาก็มองเหตุผลแล้วไงเฮ้ยเขาถูกรัฐประหารนะ เขาถูกใส่ความ โดยคณะรัฐประหารไอ้คสช.ไอ้คมช.นะ โดยสนธิบุญยรัตกลินนะ และไอ้คตส.ก็เป็นปรปักษ์กับเขาทั้งสิ้นที่แจ้งความดำเนินเขาและคดีทุกคดีที่เกิดขึ้นเป็นคดีที่อ่านคำพิพากษาลับหลังทั้งสิ้น อ่ะคุณลองคิดดูแล้วกัน สมการมันง่ายมากอ่ะ การรัฐประหารมันก็ยังคลุมเครือถูกไหมครับถ้าจะเอาผิดจริงๆอ่ะไอ้สนธิบุญยรัตกลินหรือไอ้คณะรัฐประหารน่ะแม่งต้องมีความผิดนะถูกไหม รวมทั้งผู้พิพากษาทั้งหลายที่ไปรองรับอำนาจของคณะรัฐประหารณขณะนั้นก็ต้องมีความผิดด้วยสิ เพราะกฎหมายก็ระบุเอาไว้ว่าใครฉีกรัฐธรรมนูญใครก่อการรัฐประหาร สถาปนาตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์ขึ้นมาเนี่ยนั่นมีความผิดโทษประหารชีวิตนะติดคุกตลอดชีวิตนะ อ่ะแล้วคุณจะอธิบายยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไอ้คนผิดมันก็คือคณะรัฐประหารถูกไหมครับแล้วคณะรัฐประหารเนี่ย มัน คงจะโง่มากนะถ้ามันจะไปสรรเสริญดร.ทักษิณชินวัตรว่าโอ้เป็นคนดีบริหารประเทศชาติสุดยอดอะไรทุกอย่างถูกไหมครับ มันก็ต้องใส่ร้ายป้ายสีเขาอยู่แล้ว ว่าเป็นคนไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะมันต้องการสร้างความชอบธรรมให้มันไง คุณอย่าคิดนะว่าไอ้พวกที่รัฐประหารทั้งหลายแม่งก็ไอ้พวกขี้ขลาดตาขาวทั้งนั้นน่ะ ก็พวกที่ไปมีกองกำลังกูมีกำลังอยู่ในมือเยอะไงกูก็รัฐประหารไงกูใช้ปืนจ่อหัวแม้กระทั่งผู้พิพากษา เอาง่ายๆนะผู้พิพากษายังยอมมันยังสถาปนาให้คณะไอ้คมช.เป็นรัฐาธิปัตย์เลยมีอำนาจเหนือพระมหากษัตริย์ด้วย คุณคิดว่าไอ้คนเหล่านี้มัน ไอ้คนเหล่านี้ที่มันกระทำการรัฐประหารนะมันถูกต้องไหมล่ะ มันมาอย่างถูกต้องไหม มันก็เป็นเรื่องธรรมดาไอ้เบสิกแค่นี้สมองแค่นี้คิดไม่เป็นเหรอตรรกะแค่นี้คิดไม่เป็นเหรอมีสมองแค่นั้นแหละไอ้พวกคปท.หรือไอ้พวกนักศึกษาแม่งโง่ปัญญาอ่อนอย่างนี้เหรอมึงคิดไม่เป็นเหรอ ถามว่าไอ้สิทธิพิเศษเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะมันเกิดจากรัฐประหารไง มันเกิดจากการใส่ร้ายป้ายสีของคณะรัฐประหารนะแล้วผมมาตั้งสมการหน่อย ตั้งสมการว่าคณะรัฐประหารมันจะนิยมชมชอบหรือมันจะสรรเสริญดร.ทักษิณชินวัตรเหรอ มันจะบอกว่าดร.ทักษิณชินวัตรไม่ผิดเหรอ คือสมองอ่ะมึงคิดหน่อย คิดให้มันกว้างๆหน่อยคิดให้มันเยอะหน่อย ไม่ใช่แม่งจับแค่ตรงนี้มาพูดว่ามันต้องเท่าเทียมกันแล้วคุณูปการที่ดร.ทักษิณทำให้กับแผ่นดินนะ ที่เขาต้องเผชิญหน้ากับอะไรอ่ะ คุณลองนึกย้อนสิ เขาต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มทุนที่ลงขันเพื่อเก็บเขาเพื่อสังหารเขา2 รอบ 3 รอบ แล้วคุณจะอธิบายยังไง แล้วสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเป็นประโยชน์กับประเทศไหมปราบปรามยาเสพติดอ่ะ แล้วยังไงครับปราบปรามยาเสพติดนี่ดีไหม หรือว่าปราบปรามยาเสพติดไม่ดีคุณไม่อยากให้มีการปราบปรามยาเสพติดอย่างนั้นเหรอ30 บาทรักษาทุกโรคอ่ะเขาได้เงินได้ประโยชน์อะไรไหม ไอ้ที่คุณบอกว่าอ๋อนโยบายทุกนโยบายของ ดร.ทักษิณคือหาประโยชน์ให้ตัวเอง30 บาทรักษาทุกโรคหาประโยชน์ไหม ตอบมาหน่อย ปราบปรามยาเสพติดได้ประโยชน์อะไรเขาได้ประโยชน์อะไร ไม่ได้มีแต่สร้างศัตรู30 บาทรักษาทุกโรคหมอก็เป็นศัตรูเพราะหมอเสียผลประโยชน์จากการเปิดคลินิก ไม่คิดกันบ้างเลยเหรอสมองไม่มีเหรอ ปราบปรามผู้มีอิทธิพลเพราะผู้มีอิทธิพลไปละลานชาวบ้านไปใช้อิทธิพลมั่วๆเขาปราบปรามนี่เขาผิดเหรอเขาได้ประโยชน์อะไร ก็เหมือนกันเอาหวยใต้ดินขึ้นเอาหวยใต้ดินขึ้นมาบนดินเขาได้ประโยชน์อะไร ประเทศชาติได้ แต่เขาต้องเป็นศัตรูกับใครเป็นศัตรูกับเจ้าพ่อเจ้าแม่หวย ปราบปรามยาเสพติด เป็นศัตรูกับใครเป็นกับพ่อค้ายา ปราบปรามผู้มีอิทธิพลปราบปรามกระบวนการค้าของเถื่อนค้ายาไอ้ค้าของเถื่อนทั้งหลายเนี่ย เขาได้ประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์เลยเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมีแต่เสียหายมีแต่คนพวกนั้นจ้องจะเล่นงานเขาแค่นี้ปัญญาคิดไม่เป็นเหรอ แล้วจะมาบอกว่าตัวเองเป็นนักศึกษานะ นักศึกษาแม่งก็ต้องวิเคราะห์ แต่ถ้าเกิดนักศึกษาแม่งมีปัญญาอยู่แค่นี้มึงไม่ต้องมาเป็นนักศึกษาหรอกมึงปัญญาอ่อนแล้ว ไอ้แค่สมการง่ายๆแค่นี้ยังคิดไม่ออกคิดไม่เป็น ก็รู้ทั้งรู้ว่าคณะรัฐประหารมันต้องใส่ร้ายป้ายสีเพื่อสร้างความชอบธรรมให้มันอยู่แล้ว ถามว่าไอ้สนธิบุญยรัตกลินมันเป็นคนดีเหรอ มันเป็นคนประเสริฐเลิศสีเหรอ เอาปฏิวัติทำไมหลังจากปฏิวัติทำไมมีเงิน 6,000 ล้าน จริงๆข้อมูลจริงๆแล้วก็มีเป็นหมื่นล้านอ่ะ แต่แจ้งแบบให้แก้เกี้ยวเฉยๆว่ามีอยู่ 6,000 ล้าน 6,000 ล้านมาจากไหน ปล้นประเทศมาเหรอ ได้เงินจากการยักยอกเข้าไปเหรอในการเป็นคณะรัฐประหารแล้วทุกคนแม่งทำไมมีเงินหมดนะ ทำไมแม่งรวยหมดทุกคนนะมีเงินระดับพันล้านหมดทุกคนไอ้คณะคมช.เนี่ย ถามหน่อย ไอ้นั่นน่ะโกงชาติชัดๆน่ะรัฐประหารเพื่อโกงชาติอ่ะ แล้วมีหนำซ้ำอ่ะแล้วไปรับเงินจากใครจากไอ้พ่อค้ายาเสพติดไงให้ทำการรัฐประหารแล้วเงินมันมาจากไหนอ่ะคุณกล้าไปตรวจสอบไหม อย่ามาดัดจริตแน่จริงก็ไปตรวจสอบสนธิบุญยรัตน์กลินสิ แน่จริงก็ไปดูสิว่าไอ้การที่มันรัฐประหารแล้วมีเงินขนาดเนี้ย ทำไมไม่ไปตรวจสอบมันอ่ะ ทำไมไม่ไปยื่นมันอ่ะไอ้การรัฐประหารมันมีความผิดอ่ะอะไรไอ้ความผิดคนต่อมาก็คือตุลาการไง ตุลาการคงจะยอมรับความผิดของตัวเองเหรอนะ ว่าอ๋อที่ผมเซ็นรับรองสนธิบุญยรัตน์กลินไปให้เป็นรัฐาธิปัตย์เนี่ยผมทำผิดอ่ะมันมีคนไหนไหมมีผู้พิพากษาคนไหนออกมารับไหมไม่มีเนียนเฉยกูตีมึนตีเนียน ก็หายไป ทั้งที่กระทำความผิดถูกไหม ระบอบประชาธิปไตยมันก็คือระบอบประชาธิปไตยไง แต่คุณเอารัฐประหารเข้ามาเพื่ออะไรแล้วมันแก้ปัญหาได้ไหม ก็ไม่ได้ไง ก็สุดท้ายมาปล้นประเทศเสร็จเอาเงินไปแบ่งกันจบ ผู้พิพากษาถูกเอาปืนจี้หัวก็ยอมทำตามมัน ทั้งที่เป็นหน้าที่ของผู้พิพากษาเป็นหน้าที่ของตุลาการที่จะต้องปกป้องรัฐธรรมนูญปกป้องกฎหมายแต่กลับไปสวามิภักดิ์ต่อโจรปล้นชาติ แต่สุดท้ายพวกคุณก็มาโยนความผิดให้ดร.ทักษิณเนี่ย กระบวนการตุลาการไม่เคยสำนึกผิดให้ตัวเองเลยว่าตัวเองได้กระทำความผิดความชั่วร่วมกับคณะรัฐประหาร จริงไหม ไม่งั้นมันไม่เกิดไงครับ ถ้ามันไม่มีการรองรับโดยตุลาการไปรองรับอำนาจของรัฐคณะรัฐประหารเนี่ยมันรัฐประหารไม่ได้เพราะไม่มีใครยอมรับ แต่นี่ตุลาการไปยอมรับไง แล้วตุลาการก็ต้องการสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองก็ต้องเอาผิดดร.ทักษิณมันต้องผิดอะเพื่อให้ตัวเองถูกไง มันก็เห็นชัดอยู่แล้วครับ แค่นี้คุณคิดไม่ได้เหรอ ถามว่าไอ้สิทธิเสรีภาพเขาอะไม่ต้องมาติดคุกด้วยซ้ำไปเพราะการกระทำเนี่ยโดยคณะรัฐประหารเนี่ยนิรโทษกรรมตัวเองได้ ออกกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเองได้ไม่ให้ตรวจสอบเงินที่ไปที่มาของตัวเองตั้งแต่ในอดีตปัจจุบันอนาคตถ้ามันบริสุทธิ์ใจจริงๆมึงจะทำอย่างนั้นทำไม ที่ไอ้คณะรัฐประหารแม่งออกได้ออกกฎหมายได้ทำได้ไม่เป็นไรดัดจริตนั่งดูเฉยๆไม่มีอะไรไม่มีปฏิกิริยาไอ้นักศึกษาประชาชนอย่างที่คุณออกมาไอ้คปท.เนี่ยไอ้พวกปัญญาอ่อนทั้งหลายทำไมไม่ไปตรวจสอบอ่ะโอ้รักประเทศจังเลยทุกอย่างต้องเท่าเทียมอ่ะแล้วไอ้นักโทษที่แม่งติดคุกกับแม่งกระทำด้วยความตั้งใจไง ตั้งใจที่จะกระทำผิดมันถึงติดคุกไงแต่ดร.ทักษิณเขาถูกกล่าวหาโดยคณะรัฐประหารนั้นมันเหมือนกันไหมล่ะ ทางการเมืองกับไอ้นักโทษทั่วไปมาต่างกันไหมอ่ะ เพราะเขาถูกกล่าวหาไงแล้วมันเป็นการกล่าวหาทางการเมืองนะมันไม่ได้กล่าวหาโดยคนอื่นนะมันไม่ใช่ข้อหาหมิ่นประมาทแต่มันเป็นคณะรัฐประหารที่มันหน้าตัวเมียมาใส่ร้ายป้ายสีเขาและกระบวนการตุลาการก็ไปร่วมด้วยไง ไปร่วมเซ็นชื่อรับรองว่าถูกต้องตามกฎหมายรัฐประหารถูกต้องตามกฎหมายทั้งที่ประชาชนไม่เห็นด้วย แล้วยังไง แล้วพวกคุณเนี่ยยังมาเสลอมาหน้าโง่มาเรียกร้องอีกเหรอไปยื่นกับปปช.ให้ตรวจสอบทุกคนที่อำนวยความสะดวกให้ดร.ทักษิณชินวัตรต้องเอาผิดมาตรา157มึงทำไมไม่ไปเอาผิดมาตรา157อ่ะกับไอ้พวกคณะรัฐประหารกับตุลาการที่มันไปเซ็นรับรองอ่ะ ไม่แน่จริงนี่หว่า แม่งกระจอกอ่ะคือความคิดแบบกระจอกแล้วทำมาเป็นดัดจริตจะออกมาแสดงนู่นแสดงนี่โอ้กูเรียกร้องความเป็นธรรมความเป็นธรรมมันมีไหม คณะรัฐประหารแม่งใส่ร้ายโจรปล้นชาติแม่งมาปล้นเขาอ่ะ มันต้องการสร้างความชอบธรรมก็บอกว่าไอ้นี้ผิดไอ้นี้ไม่ดีกูฆ่าไอ้เนี่ยเพราะแม่งไม่ดีอ่ะ กูใส่ร้ายป้ายสีมันเพราะสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง คือนักศึกษาประชาชนมันปัญญาอ่อนได้ขนาดนี้เหรอ มันมีเซนส์แค่นี้มันมีสมองแค่นี้เหรอ คิดว่าโอ้คนไม่คงไม่รู้คงไม่อะไรหรอกคือทุกคนแม่งต้องปัญญาอ่อนตามมึงไปหมดเหรอเฮ้ยไม่ใช่ คนเขามีสติปัญญาเขามีเซนส์ของเขาคิดได้เขาพิจารณาได้เหมือนที่ผมออกมาพูดนี่ไงเหตุผลแม่งก็มีจะเอาคนที่มี
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ